วันนี้คุณต่ายเนี่ยพาเด็กๆมาตรวจเลือด
ค่ะ
นะตรวจเลือดแล้วก็ตรวจ ซี ดี โฟร์ หลังจากที่เราได้คุยกันคราวที่แล้วนะครับ แล้ว ผมก็บอกว่าเอาไว้ ให้เด็กเขาได้ใช้ครบเดือน
ค่ะ
แล้วเราก็มาสัมภาษณ์กันอีกที
ค่ะ
ในขณะนี้เด็กได้มีการใช้ไปครบหนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขา มามาตรวจเลือดเมื่อครบหนึ่งเดือน
ตรวจ ซี ดี โฟร์
มาตรวจ ซี ดี โฟร์ นะครับ
ค่ะ
อ่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยมันก็แกว่งไปแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับแต่ผมคิดว่าที่เราจะเห็นชัดเจนก็คือเมื่อเด็กเขาเริ่มใช้ความรู้สึกก็เป็นอย่างไร
ค่ะ
การเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้คือเป็นส่วนที่เราจะเห็น เราจะดีใจมากที่สุด ซี ดี โฟร์ มันจะขึ้นมันจะลงมันจะแกว่งยังไงก็แล้วแต่แต่คุณภาพชีวิตของเด็กมันต้องดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผมผมจะเริ่ม ถามคุณต่ายแต่ละตั้งแต่รายรายแรก
ค่ะ
รายแรกที่เขาบอกเป็นมะเร็งตับด้วย
เป็นมะเร็งตับนี่คือโดยทั่วไปก่อนก่อนหน้านี้เขาได้ทำการฉีดบล็อก เส้นเลือดไปนะคะ ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ไปหาหมอค่ะ ก็คือหมอเขาก็บอกว่าก้อนเนื้อตรงนั้นเนี่ยคือมันมันไม่โตขึ้น
อือฮึ
มันยังอยู่เท่าเดิมก็ถือว่าการรักษาดีอาจจะด้วยอาหารเสริมแล้วด้วย
อันนี้คือ
เพราะว่าน้องเขาก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อย
อือฮึ ครับ
เขาจะรู้สึกเหมือนแบบโดยตัวเองหรือว่ามันมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็กินข้าวได้
ครับ
กินข้าวได้เยอะ
ก่อนที่เขาจะใช้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรา
ค่ะ
เขาไม่แข็งแรงอย่างนั้นนะ
เขาก็เหมือนกับอาจจะเหนื่อยง่ายนิดนึงเวลาทำงานค่ะ
อือฮึ ครับ
เหมือนเหนื่อยง่ายนิดนึง
ไอ้ช่วงนั้นช่วงนั้นที่ มะเร็งที่ตับเนี่ยคุณหมอบอกไหมครับว่ามันขนาดเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าขนาดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันมีก้อนที่ตับ แต่ทีนี้การรักษาของทางโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็คือ
อือฮึ อือฮึ
เหมือนกับว่ายาที่ฉีดเข้าไปอ่ะมัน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 คุมก้อนได้ค่ะแต่แต่โดยร่างกายของน้องเนี่ยคือเขาเขาแข็งแรงหลังจากที่กินอาหารเสริมตัวนี้
คุมก้อนได้ครับ อืมอืมอืม
ค่ะ
คือสิ่งที่เราหวังจะได้เห็นหวังจะได้เห็นไอ้ก้อนเนื้อก้อนนั้นอ่ะมันจะค่อยฝ่อลงฝ่อลงนั่นนี่คือสิ่งที่เราพบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สิ่งที่เราพบจากผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งคล้ายๆกัน กับผู้ที่เป็นมะเร็งตับ
ค่ะ
นะแล้วก็พบว่าเขาใช้ต่อเนื่องแล้วไอ้ก้อนเนื้อมันจะค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงเรื่อยๆเราก็หวังว่าจะเกิดขึ้นกับคนนี้
ค่ะ
แต่ที่ดีใจก็คือว่าเขาแข็งแรงขึ้น
เขาแข็งแรงขึ้นค่ะใช่
วันนี้เห็นเขาอย่างชัดเจน
ค่ะ
ดีมากเลยก็อีกสักสามเดือนหกเดือนเขาจะแข็งแรงกว่ามากกว่านี้ แล้วก็หวังว่าหมอคงจะแปลกใจว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมไอ้ก้อนนี้มันหายไปไหน <laughs> นะครับโอเครายนี้รายรายนี้ผ่านไปแล้วก็ไม่มีไม่มีปัญหาจากการใช้
ทำไมถึงดีขึ้นค่ะ ค่ะ ไม่ไม่มีแค่ช่วงแรกที่รู้สึกเวียนหัวแบบมึนๆหัวธรรมดาค่ะก็เป็นอยู่แค่วันสองวัน
แคปซูลเลย เป็นหัว เพราะ เพราะเขาใช้ หกเม็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หกเม็ดต่อวันอ่าฮะเพราะว่าในวันแรกก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
วันสองวันแรกอาจจะรู้สึกหัวหนักๆหัวหนักๆครับเพราะว่ามันจะมีการสูบฉีดเลือดค่อนข้างจะเยอะ
อาจจะเป็นการปรับร่างกายอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะเขาจะเขาจะคุ้นเคยแล้วนะครับโอเคก็ลองดูต่อไปอีกสามเดือนสี่เดือน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อาการก็ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วเหมือนว่าจากแต่ก่อนไม่เคยกินข้าวไม่ค่อยอยากจะกินกินข้าวก็ มันนิดหน่อยไม่ไม่อยากจะกินแต่ นี่มาก็กินหมอ วันหนึ่งอ่ะถ้าได้กินข้าวไม่เกิน ต้องเกินอ่ะสามมื้อขึ้นไปน้ำหนักก็ขึ้นอยู่ค่ะขึ้นอยู่ น้ำหนักก็ขึ้นจากแต่ก่อนก็ สี่สี่ สี่แปดสี่เก้าตอนนี้ห้าสอง ดีขึ้น
ผ่านไปหนึ่งเดือนกับการรับ ทานผลิตภัณฑ์แคปซูลตัวนี้
ก็เหมือนว่า
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นเพื่อนยังสงสัยว่าแต่ก่อน ดูเหมือนโทรมแต่ตอนนี้เหมือนว่า ดีขึ้น เพื่อนยังถามว่าไปทำอะไรมา
รายที่สองครับรายที่สองนี่เป็น รายที่เป็นวัณโรคที่ต่อมน้ำเหลือง
วัณโรคที่ต่อมน้ำเหลืองอันนี้เด็กเขาก็อันนี้เขาจะเหมือนกับเด็กเขาจะมีก้อน
ฮะ
ที่สมองด้วยค่ะเขาอาจจะแบบเหมือนกับ สื่อสารกับเราคือไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่าฮะ
ถามว่าดีไหมก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ดูโดยรวมแล้วก็สังเกตจากอาการที่ว่าเขาเขาเขาจะชอบเป็นเหมือน
อืมอืม
เหมือนเบลอค่ะอันนั้นคือน้อยลง
อืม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 
คือคือคือน้อยลง
ครับ ครับ
ปกติเขาจะเป็นวันหนึ่งหลายๆครั้งอะค่ะแต่อันนี้ที่ที่
อือฮึ
ทางคนดูแลที่เขาสังเกตก็คือมันก็ดูน้อยลงแต่เรื่องการกินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะเป็นเด็กที่กินข้าวได้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะจะจะดีขึ้น
สิ่ง ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของ โอ ไอ นะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาส
ใช่ค่ะ
นะครับโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนี่เราเราเชื่อว่าเราน่าจะจัดการได้นะค่อน
ค่ะ
แน่นอนไอไวรัส เราจะลดได้จนเหลือศูนย์หรือเปล่าอันนี้รอพิสูจน์กัน ถ้าถ้าถ้าได้มันก็มหัศจรรย์นะแต่สิ่งที่เรา
ค่ะ
เราค่อนข้างจะมั่นใจว่า ถ้าติดเชื้อฉวยโอกาสอย่างกรณี ที บี ก็เกิดขึ้นจากแบคทีเรียนะ
ค่ะ
อ่า tuberculosis นะครับซึ่งตรงนี้ เราก็มีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่า คนที่ติดเชื้ออยู่ แล้วกินยาต้านอยู่แล้วก็ติดตรงนี้เขาแข็งแรงขึ้นมากเลยหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่รายหนึ่งนะครับใช้อยู่ได้สองอาทิตย์
ค่ะ
น้ำหนักก็เริ่มขึ้นแล้วก็เขาบอกว่าเออเขาเหมือนกับไม่เป็นอะไรแล้วนะครับเด็กรายนี้แต่ว่าเนื่องจากว่ารายนี้เขาเป็น
ค่ะ
ที่ต่อมน้ำเหลืองนะ
ค่ะ
เป็นต่อมน้ำเหลืองเพราะฉะนั้นอาการเนี่ยเราคงจะดูยากหน่อยเพราะไม่ได้เป็นที่ปอด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คงจะลองดูระยะยาวนะ
ค่ะ
แต่ผมก็เชื่อว่า ตอนนี้ที่เขาใช้ใช้สามเม็ดหรือไง
ใช้หนึ่งเม็ดวันละสามครั้งค่ะ
วันละสามครั้งเนื่องจากก็ยังเล็กยังเล็กอยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อายุอายุยังไม่ถึงสิบปีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ใช้เยอะนะครับก็คงลองดูต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าเออ ถ้าเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นมันก็ถูกทางแล้วล่ะนะครับเชื่อว่าไอ้เชื้อวัณโรคมันคงจะอยู่ไม่นาน
ค่ะ
นะครับมันก็จะน่าจะหายไปนะครับ รายที่สามครับรายที่สามนี่เป็น คนเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
อ๋อตาซ้ายบอด
ค่ะ
อ่าที่เมื่อกี้ได้คุยกับเขาแล้ว
เป็นไทรอยด์ค่ะ
แล้วก็เป็นไทรอยด์นะครับ
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าไทรอยด์เต้นใจเต้นตุ้ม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 
เขาจะเหมือนหัวใจเต้นเร็ว
อืม
เขาจะหลังจากที่ทานก็คือเขาว่ามันเหมือนดีขึ้นอ่ะ
อืมอืม
เหมือนไม่ ไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
ครับ
เวลาทำงานเนี้ยค่ะเขาจะรู้สึกดีขึ้น
ครับ อืมอืม
เหมือนแข็งแรงขึ้นตั้งแต่ อาทิตย์แรกที่ถาม
อืมอืมครับผมว่าสักพักหนึ่งก็น่าจะน่าจะ
ค่ะ ค่ะ
อาการไทรอยด์น่าจะเป็นปกตินะฮะ
ค่ะ
พอเป็นปกติเราก็อาจจะเริ่มลดเริ่มลดลงเอ้ยแต่ว่า เอ๊จะลดดีไหมผมว่าให้เขาใช้ต่อเถอะเพราะว่ามันจะได้ ถ้าหากมันจะเกิดจะมีไวรัสเหลืออยู่มันอาจจะค่อยๆเฉือนมันไปทีนี้
<laughs> ค่ะใช่เพราะว่าเขาไวรัสโหลดไม่ลงด้วยค่ะเหมือนดื้อยา
อ๋อครับครับ
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ถ้าไวรัลโหลดเขาไม่ลง อายุเขาก็สิบเก้าปีแล้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมว่าเราอาจจะเพิ่มเป็น สี่เม็ดดูนะคุณต่ายนะ
เช้าสองเย็นสองค่ะ
เช้าสองเย็นสองแล้วถ้าเขาเขาไม่มีอาการของ hyperthyroid ขึ้นมา
ค่ะ
เราอาจจะเพิ่มเป็นหกเลย
อืม
นะฮะถ้าคน viral load สูงๆเนี่ยผมอยากจะน็อกมันให้มันเร็วที่สุดนะครับนะยิ่งมากมันแน่นอนมันก็ยิ่งยิ่งจะไปจัดการกับไวรัสได้ดีนะครับผมจะคุยกับคุณต่ายบ่อยๆจากนี้ไปคุณต่ายอาจจะได้รับโทรศัพท์จากผมแหละนะฮะเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเค รายนี้เราก็ เขาใช้แล้ว เส้นเลือดสมองตีบตาซ้ายบอดไอ้สมองตีบเนี่ย เราสังเกตอาการที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไหม คุณตาย
อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องนี้เขาเขาหายแล้วค่ะจะมีอย่างเดียวคือไทรอยด์
อ๋อครับ อ่าแต่ตาตาซ้ายนี่เขา
ค่ะ แต่ตายคือมันบอดไปแล้วค่ะใช่ค่ะ
เสียไปแล้วเสียไปแล้ว ไม่มีทางกลับมา
ค่ะ
แต่ไทรอยด์นี่โอเคนะครับ
ไทรอยด์ยังเป็นอยู่
ดื้อดื้อยานี่ดื้อยาไวรัส
ดื้อยาก็ยังดื้อค่ะใช่ค่ะยาต้านไวรัส
ดื้อยาแอนตี้ยาต้านไวรัส
คือเขาเขากินสูตรที่ดื้อยาอยู่แล้วแล้วก็ยังคุมเชื้อไม่ได้
อือฮึ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับตอนนี้ก็คือค่ะใช่ค่ะ
ก็ เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วฮะ โอเค โอเคถ้า
มันเหมือนเราก็ต้องรอยาโครงการนะคะที่เขาจะมีสำหรับโครงการดื้อยา
อ่าอ่า
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะเป็นตัว
ช่วย
ที่มาเลยนะครับที่มาเลยเพราะวัตถุประสงค์เราก็คือว่าหลังจากไปสักหกเดือนแปดเดือนเนี่ยเราจะสรุปได้ว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้มันจะใช้แทนยาต้านได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็รอดูอยู่นะครับถ้าเขาดื้อยาแล้วมาไม่ดื้อตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
ตอนเริ่มแรกนะคะ หนูเป็นไทรอยด์แล้วก็ทำให้ ตาหนูข้างซ้ายเสียไปเพราะว่า ตอนนั้นที่หนูยังไม่ได้เป็นไทรอยด์หนูเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก่อน แล้วก็ไปรักษานอนพักอยู่โรงพยาบาลจุฬาประมาณเดือนนึง แล้วก็มีประมาณสักสองเดือนก็มีแบบว่าตาบวมขึ้นมาเอง แล้วก็หมอก็ส่งไปหาหมอไทรอยด์บอกว่าไทรอยด์โต
อืม
ก็รักษามาประมาณสองปีกว่า แล้วก็เพิ่งจะมารู้สึกดีตอนที่กินอาหารเสริมนะเขาบอกว่า ไทรอยด์หนูยุบลงอาการเหมือนปกติแล้วแต่ว่าก็ยังต้องกินยาอยู่เสมอ เพราะว่ามันจะไม่หายขาด แล้วหมอเขาถามว่าหนูกินอะไรเสริมหรือเปล่าเขาบอกว่ากินอาหารเสริมมีคนเขามาแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยบอกว่า ก็กินควบได้แต่ว่าอาการไทรอยด์หนูจะไม่หายขาด
แล้วมันแล้วตรงตาเราตอนนี้คือ
ก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเราเห็นข้างเดียวสองปีที่ผ่านมาที่เราเป็นมันทรมานแค่ไหน
ก็ทรมานมากกินยาพอกินยาไปก็หายพอหมดยาก็ปวดขึ้นมาก็อยากขอบคุณพวกพี่ที่เอาอาหารเสริมมาให้พวกหนูกินนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่มาดูแลสุขภาพพวกหนูขอบคุณนะคะที่ไปทำกิจกรรมแล้วก็ ไปทำความสนุกสนานแล้วก็ไปทำความสุขให้พวกหนูหนูก็มีความสุขกันทุกคนเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้ผู้ที่ติดเชื้อเมื่อเขาพบว่า มีการติดเชื้อแล้วถ้าหากไปก็ไปตรวจแล้วพบว่ามี ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็จะมีสิทธิ์ที่ได้รับยาจาก กระทรวงสาธารณสุขนะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานที่ยึดถือกันปฏิบัติมาต่อมาเรื่อยๆแต่สำหรับรายที่ไม่ถึงยังไม่ลงไปต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ยาตรงนั้นนะครับก็ไม่มีทางเลือกนอกจากว่ารอวันใดวันหนึ่งเมื่อ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ จึงได้ไปมีโอกาสได้ใช้ยาจากกระทรวงสาธารณสุข ในโครงการทดสอบของเรานะครับ เราต้องการหาคนที่เพิ่งจะติดเชื้อ สมมติว่าไปตรวจแล้วพบว่าตัวเองเป็นบวก มีติดเชื้อ แล้วก็มี viral load มีจำนวนไวรัสในร่างกายสูงแน่นอนอ่ะคงจะยังมีสูงเพราะยังไม่ได้กินยาต้านไวรัสนะครับ แล้วก็ยา ซี ดี โฟร์ ก็ยังสูงอยู่ เมื่อไม่สามารถที่จะได้ยาต้านไวรัสฟรีจากกระทรวงสาธารณสุข เราก็อยากจะเปิดโอกาสให้ท่านเหล่านี้นะครับเชิญเชิญเข้ามาครับ เชิญติดต่อเข้ามา แล้วเราก็จะให้โอกาสท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ฟรีนะครับ เพื่อจะดูว่า ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันจะช่วยลด viral load จำนวนไวรัสในตัวท่านเร็วขนาดไหน ในขณะเดียวกันก็ช่วย ทำให้ ซี ดี โฟร์ ไม่ลดลงมากกว่านี้อย่างไรนะครับ เพราะนี่คือโครงการที่เราต้องการทำในคนจำนวนมากทีเดียว เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเมื่อเราติดเชื้อแล้วแทนไปแทนการไปยะใช้ยาต้านไวรัส เพื่อให้เป็นการลดจำนวนไวรัส ลงไปและขณะเดียวกันทำให้ ซี ดี โฟร์ ไม่ลงไปมากกว่านี้ ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์นี้ ซึ่งเกิดขึ้นจากการทำงานของนักวิจัยไทย สามารถที่จะใช้แทนยาต้านไวรัสได้ ในการจัดการกับเชื้อไวรัส ในขณะเดียวกันก็ลด ซี ดี ไม่ลด ซี ดี โฟร์ ต่อไป ตรงข้ามอาจจะมีการเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ขึ้นมา แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราอยากแสดงว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่ใช้ยาแทนยาต้านไวรัสที่จะสั่งซื้อจากต่างประเทศได้ ในส่วนที่มันทำให้ไม่เกิดผลข้างเคียงนะครับ และในวันนี้สิ่งที่เราเห็นต่อไปว่านอกจากไม่เกิดผลข้างเคียงนะครับ คนที่เกิดผลข้างเคียงจากการกินยาต้านไวรัสนั้นอาการก็ดีขึ้น แล้วคนที่กินยาต้านไวรัสแล้วเกิดอาการติดเชื้อฉวยโอกาสนะฮะเชื้อฉวยโอกาสเหล่านั้นก็ทุเลาลงด้วยนะครับ แล้วเราก็จะติดตามดูว่าไอ้การอาการทุเลาเหล่านี้มันจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชื้อเชิญท่านทั้งหลายนะครับ ที่ถ้าหากว่าติดเชื้อแล้วยังไม่มีสิทธิ์ที่ใช้ยาต้านติดต่อมาที่เราครับ แล้วท่านก็จะเข้าไปอยู่ในโปรแกรมของเรา ซึ่งจะมีสิทธิ์ที่จะใช้จนกระทั่งอาการท่านดีขึ้นนะครับ
คือเรื่องอย่างนี้นะเสร็จถ้าพูดถึง
ครับ
เราเคยติดตามเรื่องราวมาเยอะแยะเนี่ยเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่มีวัคซีนนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยังไม่มียารักษานะ
ไม่หายนะ
อ่าซึ่งคำพูดอันนั้นเนี่ยถ้าเราพูดในแง่ดีนะมันก็คือทำให้คนกลัว
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
ไม่สัมสันละไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันละอะไรทำนองเหล่านั้นอ่ะนั่นคือในแง่ดี
ไม่เสี่ยง ครับ
แต่ในแง่ร้าย มันจะทำคนบางคนที่ตรวจแล้วพบว่าตัวเองเป็นเลือดบวก
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยนะครับ
ครับ
สิ้นหวัง
ไม่มีความหวังเลยอาจารย์
อ่าก็คือจะเป็นเอ้ยไม่มีแล้วตายแล้ว
ตายแน่
เขาบอกวัคซีนก็ไม่มียารักษาก็ไม่มีฉันตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่รายการของเราเนี่ยบอกเรียนให้รู้อย่างเช่นเราควรจะไปเรียนว่าระยะฟักตัวเนี่ยมันยาวนาน
ๆครับ อืม อืม
นะคะและพอคนที่เป็นแล้วก็ไม่ใช่พอเป็นปุ๊บปั๊บเราจะตาย
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีเชื้อ เอช ไอ วี ก็แปลว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายระบบพร่อง
ครับ
นะคะคนเป็นเอดส์ไม่ได้ตายด้วยเอดส์
อืม
คนเป็นเอดส์ตายเพราะโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย
แล้วภาวะคุ้มกันมันไม่ได้ทำงาน
มันไม่มีภูมิคุ้มกันไม่ได้ทำงานมันก็เลยตายได้นะฮะ
ครับ อืม
มันไม่ใช่ตายเพราะโรคเอดส์อย่างนั้นแต่มันตายเพราะว่าเอ่ออันนี้เป็นมะเร็งผิวหนังอันนี้เป็นปอดบวมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้าไปในร่างกายแล้วเราสู้ไม่ได้แต่อยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มีความหวัง
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าเรานึกถึงว่าในสมัยเราเรียนหนังสือกับสมัยที่เราติดตามปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
มีเรื่องหลายอย่างมากนะเซนที่สมัยเราเรียนมันไม่มี
อา ใช่อาจารย์
นะสมัยเซนเรียนมีนาโนยัง
ยัง
อ่าเห็นไหมล่ะ
นะฮะ
เวลามีใครเขาพูดอะไรซึมเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็วเราจะบอกฮะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นเนี่ยนะครับอย่าไปยึดติดฝังใจกับอะไรที่เราเรียนรู้ในสมัยที่เราเรียนหนังสือ
ครับ ครับ
หรือที่เราเคยอ่านข่าวในอดีต
ครับ
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่พัฒนาไปเยอะแล้ว
อืม
นะไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะเรื่องของยาตลอดจนกระทั่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่างเช่นที่รายการเรานำเสนอนี้นะฮะอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะอย่าเพิ่งเกิดอาการวิตกจริตอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
อืม ครับ อืม
นะคะอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเหยื่อโรคเอดส์นะฮะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด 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 ห้า แปด แล้วก็ แปด ศูนย์ แปด แปด นะครับหรือไม่งั้นเข้าไปที่เว็บอะไรนะ
เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิร์นทูลิฟ นะครับ ตัด e ตัวสุดท้ายออก dot com แค่นั้นเอง เหมือนที่อาจารย์พูดหลายต่อหลายครั้ง จริงๆแล้วเรื่องของกำลังใจมันเป็นพลังงานสำหรับการใช้ชีวิตต่อไปด้วย
อ่า อ่า
ถ้าคุณมีพลังอีกสักนิดนึง ปีหน้าอีก สอง ปี สาม ปี ห้า ปี อาจจะหาทางออกสำหรับโรคร้ายต่างๆได้
แต่กำลังใจจะเกิดขึ้นจากคนที่รู้จริงรู้แท้ไม่รู้จริงไม่รู้แท้มันจะเสียกำลังใจนี่คือเหตุผลของรายการ
ครับ
Learn to Live
เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นครับ
เอาละค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ